พระยากำแพงเพชรกับดาบฟ้าฟื้น เมืองกำแพงเพชรไม่ได้มีเพียงกำแพงอิฐและโบราณสถานที่เก่าแก่เท่านั้น แต่ที่นี่คือแผ่นดินนักรบผู้กล้า อีกหนึ่งที่ของสยาม หนึ่งในนั้นคือผู้ที่ประวัติศาสตร์ยังจารึก นามว่าพระยากำแพงเพชร เล่ากันว่าในสมัยโบราณ เมื่อบ้านเมืองถูกข้าศึกรุกราน พระยากำแพงเพชรคือนักรบผู้ยืนหยัด เป็นหัวใจของกองทัพ สิ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำได้ไม่ลืมก็คือ ดาบคู่ใจของท่าน ดาบฟ้าฟื้น ดาบนี้ไม่ใช่ดาบธรรมดา คมดาบส่องประกายวาววับในยามฟาดฟันศัตรู จนท้องฟ้ารอบๆ สะท้อนเป็นแสงออกมา ศัตรูต่างขวัญหนีดีฝ่อ เหมือนเผชิญหน้ากับพลังเหนือมนุษย์ ชาวบ้านเล่าว่า ดาบเล่มนี้ถูกสร้างด้วยพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ ผ่านการสวดมนต์7 วัน 7 คืน จึงไม่เพียงเป็นอาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเมืองกำแพงเพชรมาตลอด และแม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายร้อยปี ยังคงมีคำเล่าลือว่า ในยามค่ำคืน หากใครเดินผ่านซากเมืองเก่า จะได้ยินเสียงดาบฟาดฟันดังออกมา คล้ายเหล่านักรบยังคงฝึกปรืออยู่ในเงามืด นี่ไม่ใช่แค่ตำนานนักรบ แต่มันคือรากฐานแห่งความกล้าหาญที่ปลุกใจลูกหลานเมืองกำแพงเพชรให้รู้ว่า ตราบใดที่จิตวิญญาณนักรบยังไม่ดับ ดินแดนนี้จะไม่มีวันสิ้นผู้พิทักษ์ และนี่คือดินแดนที่น่าเคารพ และน่าเกรงขามอีกแห่งหนึ่งในสยาม ที่ถูกเล่าขานกันมานับร้อยปี ถ้าหากผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขอโทษขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องเล่าตำนาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับ และเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เช่นนี้ ฝากกดถูกใจและติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผม อาจารย์ดำด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ ขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่รับฟังนะครับ ขอบพระคุณ